คำเตือนนะครับ รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็ก <laughs> นี่มองจ้อง <laughs> นี่แอปเปิลแจ็คอยู่บ้านหรือเปล่าจ๊ะ แอปเปิลแจ็ค แอปเปิลแจ็ค แง้มส่อง ฮัลโหล เฮ้ย
เฮ้ย ชิบหายละ หุบปากก่อน
หุบปาก ทำไมไม่ชวนกูเลยดอก พวกมึงทำเหี้ยอะไรกันอยู่เนี่ย นี่สไปร์เตรียมจดหมายถึงเจ้าหญิงซีเลียทีที่รัก แอปเปิลแจ็คกับพิกกี้มาแดกเพื่อนตัวเอง ซึ่งกูไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น และบทเรียนในวันนี้ ความหิวโหยมันฆ่าเพื่อนกันได้
เฮ้ย นั่นมันตัวเหี้ยบินได้นี่หว่า
ทุกคนดูฉันสิ ฉันจะทำอะไรให้ดูนะ โอ้ชิบหาย โพนี่วิลกำลังตกอยู่ในอันตรายนี่ เราต้องเรียกฟลัตเตอร์ชายมาเกลี้ยกล่อมเขาให้สำเร็จ
ใจเย็นแม่สาวน้อย มึงลืมแล้วใช่ไหมว่าฟลัตเตอร์ชายมันตายห่าไปแล้วอะ
งั้นก็ชิบหายแล้วสิ แต่กูรู้ว่าต้องทำอะไร โอ้โห นี่ไอ้มังกรเหี้ย
ว่าไง
มึงหยุดเผาบ้านเมืองคนอื่นได้แล้ว ไม่งั้นกูจะไปฆ่าพ่อมึงอีดอก หวังว่ามึงจะเข้าใจนะ
โอ้ ชิบหายแล้ว ชิคกี้พายตายห่าแล้วไอ้สัส
โอเค เดี๋ยวฉันจะจัดการปัญหานี้ให้หมดเองนะ ไม่ต้องห่วงทุกคน <laughs> คุณมังกรขา
ไง
หยุดเดี๋ยวนี้
ไม่อะ
นี่
เจ็บเหลือเกิน เจ็บเหลือเกิน กูตายแล้ว แม่จ๋า
เฮ้ย ดูสิ ฉันหยุดมันได้
เออ สุดยอดมาก
ทุกอย่างจบไปได้สวยดีนะ
กูหวังว่าแม่งจะตายห่าและไม่มีวันฟื้นกลับมาอีกแล้วนะ ใช่ไหม
นี่ทุกคน ฉันคือเรนโบว์แดช
โอ้ใช่ นั่นเรนโบว์แดช
มึงจะมาทำหอกอะไรตอนนี้ เขาจัดการกันหมดเรียบร้อยแล้วไอ้ควายเอ้ย
เอาแล้วกูมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย อ้าวใช่ กูลืม
ทุกคนกูหายดีแล้ว เฮ้ย ทุกคนดูนั่นสิ ฟลัตเตอร์ชายมันหายดีแล้ว เย้
เออใช่แล้วกูมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงวะ
ที่มึงจำไม่ได้เพราะว่าพวกมึงมันนูบยังไงล่ะไอ้สัตว์ <laughs> เอาแหละทไวไลท์ วันนี้เธอได้บทเรียนอะไรดีๆบ้างจ้าที่รัก
เออ พวกเราจะรักกัน พวกเราจะไม่ทิ้งกัน และพวกเราจะไม่แดกกันเองเหมือนเมื่อก่อนด้วยล่ะ
นี่แน่ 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 นี่แน่
มึงยังไม่ลืมกูใช่ไหมดอก
นี่แน่ นี่แน่